สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ กอน มินิเมทเผาพี่ <laughs> ไม่ใช่ มินิเมทพีพีเออ เผาพี่ <laughs> จากชื่อสเจมยศเกี่ยวอะไรกันวะ นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำ channel ใหม่อีกแล้ว กูเปลี่ยนมา3 channel แล้วเนี่ย อีแม่งเลย นะครับ มีเกมหลายเกมเลยที่ต้องเล่นหลายเกมเฮียอะไรมี3เกม <laughs> มีอยู่3เกมนะครับ <coughs> ไม่รู้จะคลิปเกมอะไรดี ครับ ใครมีเกมดีๆมาแนะนำก็บอกมันนะครับ นะโอ้ไม่ต้องแนะนำหรอกพื้นที่มันจะเต็มแล้ว นะครับ เนาะ เออแล้วจะเลื่อนไปมาทำเพื่ออะไรวะ นะครับไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปมาทำไม เออ คนนี้ก็ช่างแปลกเนาะ <laughs> นะครับวันนี้ผมก็แค่จะมาบอกเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะ เสียงแหบ นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ ลงเกมแบบ ไม่รู้หรอกครับสักสองสามคลิปพอนะ ก็มีเรื่องมาบอกแค่นี้แหละครับ ไอคนที่ดูอยู่ไม่ต้องมาว่าผมกากนะครับนะ มีมาบอกแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ